ไปติดตามสถานการณ์ที่แนวหน้ารถหุ้มเกราะของรัสเซียเกราะจริงๆ เหล็กเต็มรถเลย ดูสภาพแล้วกันนะพี่น้อง ขนาดเหล็กขนาดนี้เกราะขนาดนี้ โดนลูกระเบิดไป ปรากฏว่าแหลกลาน แล้วคนที่อยู่ข้างในรถเป็นยังไง ไม่ต้องไปถามถึงวิญญาณก็หาไม่เจอ นี่คืออานุภาพของระเบิดที่ฝั่งของยูเครนโจมตีพวกที่มาลุกราน คนที่ควบคุมลูกระเบิดก็โคตรแม่น บังคับลูกระเบิดให้ไปโจมตีขบวนรถที่วิ่งมาได้แบบจะจะเต็มเต็ม แล้วคนที่อยู่ในรถเป็นยังไง มันไม่รอดหรอกพี่น้อง โดนหนักขนาดนี้ ขนาดรถก็ยังถูกเผาไหม้ คนที่อยู่ในรถนะมันจะออกมาได้ไหม มันออกไม่ทันหรอก รถกำลังวิ่งอยู่ ดูสิพี่น้อง ก็เป็นการเปิดเผยจากพวกที่มาลุกรานนะ ว่าสภาพการของสนามรบที่แท้จริงอ่ะมันเป็นแบบนี้